1. Airbus A321neo เป็นหนึ่งในเครื่องบินตระกูล A320 ที่ทันสมัยที่สุดในโลก และในปีล่าสุดการบินไทย ไทยแอร์เวย์ส ได้เริ่มนำรุ่นนี้เข้ามาเสริมฝูงบินเพื่อยกระดับประสิทธิภาพด้านการบินและประสบการณ์ผู้โดยสารให้ดียิ่งขึ้นเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีความเงียบประหยัดพลังงานและปล่อยมลพิษน้อยลงกว่ารุ่นก่อนถึง 20% ซึ่งสอดคล้องกับนโยบาย Green Aviation ของสายการบินไทยในยุคใหม่ 2. A321neo ย่อมาจาก New Engine Option หมายถึงการใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมการบินไทยเลือกใช้เครื่องยนต์ Pratt Whitney PW1100GJM ซึ่งเป็นแบบ Geared Turbofan ที่ให้แรงขับสูงและเสียงเบากว่ามาตรฐานทั่วไป เครื่องยนต์รุ่นนี้ช่วยให้การเผาไหม้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพและลดเสียงรบกวนได้มากกว่า 50% เมื่อเทียบกับรุ่นเดิม 3. ตัวถังของ Airbus A321neo ถูกออกแบบให้มีความยาวกว่า A320 รุ่นมาตรฐานทำให้รองรับผู้โดยสารได้มากถึง 220 ที่นั่งสำหรับการบินไทยนั้น การจัดที่นั่งถูกออกแบบให้มี 2 ชั้นบริการคือชั้นธุรกิจ Royal Silk Class และชั้นประหยัด Economy Class ที่เน้นความสะดวกสบายและพื้นที่วางขากว้างขึ้น 4. ภายใน ห้องโดยสารของ THAI A321neo ได้รับแรงบันดาลใจจากความสง่างามแบบไทยผสมผสานความทันสมัย มีการใช้ไฟเลดปรับเฉดสีได้ตามช่วงเวลาเช่นสีฟ้าสำหรับช่วงเช้าสีทองอบอุ่นสำหรับช่วงเย็นเพื่อสร้างความรู้สึกผ่อนคลายและช่วยลดอาการเจ็ตแลกให้ผู้โดยสาร 5. ในด้านเทคโนโลยีการบิน Airbus A321neo มาพร้อมระบบ OS ที่ควบคุมการบินผ่านสัญญาณไฟฟ้าแทนการใช้ระบบสายเคเบิลแบบเก่าระบบนี้ช่วยให้การควบคุมเครื่องบินมีความแม่นยำและปลอดภัยสูงขึ้นนักบินสามารถปรับทิศทางได้อย่างนุ่มนวลและลดความเมื่อยล้าในเที่ยวบินระยะยาว 6. หนึ่งในจุดเด่นของ A321neo คือระบบประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งสามารถลดการใช้น้ำมันได้ถึง 15-20%ต่อเที่ยวบิน ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของสายการบิน และยังส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อม โดยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า 5,000 ตันต่อปีต่อเครื่อง 7. A321neo ของการบินไทยยังติดตั้งระบบ Wi-Fi และ Voice Entertainment รุ่นใหม่ล่าสุดหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมระบบสตรีมมิ่งส่วนตัวผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อกับมือถือหรือแท็บเล็ตเพื่อชมภาพยนตร์เพลงหรือข่าวสารแบบเรียลไทม์ 8. ในด้านเสียงและความเงียบ A321neo ถือเป็น หนึ่งในเครื่องบินพาณิชย์ที่เงียบที่สุดในโลกเสียงภายในห้องโดยสารลดลงกว่า 50%จากรุ่นก่อนหน้าช่วยให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนได้เต็มที่แม้ในเที่ยวบินระยะกลาง 9. เครื่องบินรุ่นนี้ยังมีระบบประหยัดน้ำหนักด้วยวัสดุคอมโพสิต Composite Materials ที่แข็งแรงแต่เบาทำให้ประสิทธิภาพการบินสูงขึ้น และสามารถบินได้ไกลถึง 7,400 กิโลเมตร ครอบคลุมเส้นทางส่วนใหญ่ในเอเชีย โดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมัน 10. การบินไทยวางแผนใช้ A321neo สำหรับเส้นทางยอดนิยมเช่นกรุงเทพ ภูเก็ต เชียงใหม่ สิงคโปร์ ฮ่องกง และไทเป เพื่อให้บริการและเที่ยวบินที่ถี่ขึ้นประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 11. ในห้องนักบิน A321neo มาพร้อมจอภาพดิจิทัลเต็มรูปแบบ Glass Cockpit ขนาดใหญ่ 6 หน้าจอที่แสดงข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์นักบินสามารถตรวจสอบสภาพอากาศเส้นทางและระบบเครื่องยนต์ได้อย่างชัดเจน 12. ระบบควบคุมการบินอัตโนมัติ Autopilot ในรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้แม่นยำยิ่งขึ้น โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์อัจฉริยะช่วยคำนวณเส้นทางและการใช้เชื้อเพลิงแบบอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดของมนุษย์ 13 A321neo ยังมีระบบเบรกแบบไฟฟ้า Electric Braking System ซึ่งช่วยลดการสึกหรอของล้อและเบรกทำให้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาลดลง และเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่อง 14 ในด้านความปลอดภัย Airbus ได้ติดตั้งระบบตรวจจับแรงดันลมระบบตรวจวัดอุณหภูมิ และระบบตรวจจับการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์เพื่อให้นักบินทราบทันทีหากเกิดความผิดปกติ 15 A321neo ยังมีการออกแบบโครงสร้างปีกใหม่ให้มีปลายปีกแบบ Sharkless ที่ช่วยลดแรงต้านอากาศและประหยัดเชื้อเพลิงได้อีก 4%รวมทั้งเพิ่มความเสถียรในการบินในสภาพอากาศที่มีลมแรง 16 ห้องโดยสารของไทย A321neo ยังติดตั้งที่ชาร์จ USB และปลั๊กไฟในทุกที่นั่งรวมถึง Wi-Fi on board เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถทำงานหรือเชื่อมต่อออนไลน์ได้ตลอดการเดินทาง 17 ในด้านสิ่งแวดล้อม A321neo ถือเป็นเครื่องบินที่มีมาตรฐานด้านการปล่อยเสียงและคาร์บอนต่ำที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของ Airbus และการบินไทยที่ต้องการมุ่งสู่การบินอย่างยั่งยืน 18 A321neo ยังถูกออกแบบให้สามารถใช้เชื้อเพลิงชีวภาพ Sustainable Aviation Fuel SAF ได้โดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาน้ำมันฟอสซิลในอนาคต 19 สำหรับผู้โดยสารการได้เดินทางด้วยไทย A321neo ไม่ได้เป็นเพียงการบิน แต่คือการสัมผัสเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่ผสานความสะดวกสบายความเงียบและความปลอดภัยไว้ในลำเดียว 20 ไทย A321neo เครื่องบินส่องแสงแวววาว จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินรุ่นใหม่ของการบินไทย แต่เป็นก้าวสำคัญสู่อนาคตของการบินที่ยั่งยืนของประเทศไทยสะท้อนถึงความตั้งใจของไทยแอร์เวย์สในการมอบประสบการณ์การเดินทางที่ดีที่สุดทั้งบนท้องฟ้าและหัวใจของผู้โดยสารหัวใจสีม่วง